สวัสดีครับสำหรับงานชิ้นนี้เป็นงานทองเหลืองนะครับ ลูกค้าอยากได้ตามที่ต้องการแบบนี้ ผมก็ทำการไปเลเซอร์นะครับ ออกแบบด้วย
หรือโปรแกรม
AI นะครับ Illustrator หลังจากนั้นผมก็แกะชิ้นงานออกมาก็ได้ลักษณะนี้เลยคมกริบของมันก็คือว่ามันเป็นรอยง่ายมากนะครับ
แต่จะบอกถึงข้อเสีย
อันนี้ก็พยายามที่ตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะครับว่าออกแบบมารมดำเป็นยังไงสีออกมาเป็นไงของมันเป็นอย่างไรนะครับ
ทำจะ รอย
ก็พยายามทำทุกอย่างครับ แม้แต่กระทั่งเชื่อมหลังให้ติดนะครับ ยากมากพอสมควรนะครับสำหรับงานทองเหลืองเป็นงานที่นิ่มนะครับ
ทองเหลืองนะฮะ
แล้วก็ริ้วรอยของมันก็เกิดขึ้นง่ายมากอันนี้คือขัดแล้วนะครับ มีความบางนะครับ แล้วก็มีความ นุ่มนิ่มน้องเน้งนะครับแรกๆออกมามันจะสวยมากนะครับ
เพราะว่า
สีเคลือบของมันยังอยู่นะครับ พอไปสักพักหนึ่งนะครับ เราขัดไปเรื่อยๆเนี่ยเคลือบของมันก็จะหายไปเรื่อยๆ ทีนี้มันก็จะเกิดการว่าสนิมหยกนะครับ
เรียกว่า
เกิดขึ้นนะครับ ออกไซด์ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับทำให้เกิด สนิมสีเขียวๆติดตั้งแล้วนะครับ
อันนี้ก็
กับสถานที่จริงนะครับ เหมือนในแบบเป๊ะเลยนะครับ ก็ ใช้ Epoxy Steel นะครับ ในการติดตั้งก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลย